สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับMinecraft นะฮะ Minecraft โอเค ก็เอา Minecraft แหละแต่ไม่ใช่ Let's Play แล้วนะ ตอนนี้เราก็จะกลับมา cast map เหมือนเดิมแล้วเพราะว่า Let's Play เราหาย อ้าว ลืมไปว่าเราเป็นCreative นะ ตอนแรกจะเป็น Survival นะฮะ แล้วก็ให้เรา map นี้ก็มีชื่อว่า เดี๋ยว No Mercy เหรอ No Mercy ป่ะ ไม่รู้นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ parkour นะแต่ที่รู้มีอ่านคำว่า no กับ parkour ออก โอเค แล้วก็ map Let's Play เราหายไปแล้วนะเนื่องจากผมไปกดล้างเครื่อง หายหมดเลย นะจ๊ะ ก็ Let's Play ไปหมดแล้ว ไปแล้วนะก็ วันนี้ก็จะมา cast map นะฮะ ก็คือ ให้คุณอะถ้าใครอยากโหลดเล่นก็เล่นเลยสนุกจริงนะฮะ ก็แบบกระโดดปับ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 นะ ก็เรียกได้ว่ามีหลายด่านหลายหลายสไตล์ให้เล่นกันเลยนะ แต่ผมจะไม่เล่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ บอกก่อนเลยว่านี่ก็มันจะเกี่ยวกับการกระโดดนะผ่านผลผ่านด่านต่างๆไปให้ได้นะครับ ก็ไม่ใช่แค่กระโดดเห็นไหมมันก็ มีทั้งน้ำอันนี้ก็จะเป็นกรง monster นะครับไปสำรวจมาแล้วนะฮะ ก็จะ cast map นะฮะก็คือพาชม map เลยก็จะเป็นแบบนี้แบบ ไม่ spoil map ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะรู้แล้วก็จะไม่สนุกนะสำหรับคนที่อยากโหลดนะฮะ ก็โอเคก็โหลดกันไปได้เลยนะฮะ แต่ก็ขอแจ้งว่า Let's Play เราจะไม่มีอีกแล้วนะ ถึงยังไงเราก็คง ไม่ทำใหม่อยู่แล้วเนาะ ก็เพราะว่าทำไปก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่อยู่แล้ว นะ ก็เลยไม่ทำอ่ะ คุณก็กระโดดกระโดดผ่านด่านอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ แต่ผมจะไม่เล่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าการอัดเนี่ยจะทำให้ lag หน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยอัดภาพแบบว่า เต็มพิกัดเลยนะ ก็จะทำให้ภาพชัด แต่ว่า ก็จะ lag แต่ lag ไม่มากหรอกประมาณนิดนึงนิดนึงอ่ะก็นิดนึงจริงนะ แต่ก็ความ lag นะ เห็นปะบอกแล้วมัน lag มันก็ร่วงนะ จริงๆอันนี้จริงๆไม่ใช่แอบอ้าง บอกก่อน อันนี้ก็อะไรเนี่ย go here if you fall อ่านออกนะ แต่ แปลไม่ออก นะฮะ ก็ไม่รู้ ว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดไปเล่นก็โหลดเล่นได้เลยนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างนั่นเองนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ นะจ๊ะ แล้วก็ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ว่าอยากให้รีวิวเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะ เฮ้ย มาที่ไหนแล้ววะเนี่ย เอา อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอา หลงทางนะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มันทำอะไรวะเนี่ยมาแจก map เฉยๆเออ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกด Like Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะก็ไม่ได้เล่นนะมัน lag นะครับ เดี๋ยวอาจจะหา map อะไรมาเล่นอย่างนี้แทน Let's Play นะฮะเนื่องจากความโง่เขลาเบาปัญญาของผมเองนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ